รอเพลงนี้จบก่อนจบจริงๆทามาแล้วแหละแต่อยากใช้ให้ทุกคนเห็นนะว่าเนี่ยใช้จริงๆเด้อเพราะเราใช้ค่ะเราจึงปังมากออเดอร์เข้าตลอดเวลาในบัญชีของฉันมีแต่กระแสเงินสดค่ะโอเคไหมคะ สีเขียวสีม่วงสีแห่งความสุขเนาะ ออเดอร์เข้าทุกวันไม่มีวันไหนไม่เข้าเพราะเราใช้สี
ของมาแทนการหอมแก้ม
ฟ้าค่ะเรียกงานเรียกออเดอร์เนาะ
ทำรวย
ไม่มีงานไม่มีออเดอร์ไม่มีเงินนะคะ
แก้ม สวย
มีออเดอร์แล้วเราต้องเรียกทรัพย์ค่ะออเดอร์จะมาพร้อมๆกับทรัพย์ค่ะ
แก้มสวยออนไล น์
สีเหลืองนะ
อยากรวยแบบเจ้ามาขายของออนไลน์
ไล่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 เปิดเฟซบุ๊กเลย
เขาขาย
เสร็จแล้วเราเป็นแม่ค้า ออนไลน์ค่ะเราเป็นใครก็ไม่รู้ลูกค้าไม่รู้จักเรา
เดีย
เราต้องเป่าคาถาทุกคนเพียง
ค้าดีๆเข้ามาสิ
ใช้สีแดงมหานิยมค่ะ ใครเจอฉันใครก็รักฉันใครเจอฉันใครก็หลงรักฉันชื่นชอบฉันแบบว่าไม่มีเหตุผลเลย
รีบเข้า ก็มีโปร
<laughs> สีแดงนะโอเคไหมคะ
ใหม่ๆยังไม่ถูกประเดิม
เนี่ย ใช้ทุกวัน
อยากได้
เซตที่2แล้วเนี่ย
เข้ามาแชทรีบเข้ามาแชร์
ไม่พอ
อยากรวยแบบเจ้ามา
สีเขียวค่ะโชคลาภฟลุกฟลุกค่ะ
ไล
ฟลุกมาอยู่ๆมีลูกค้าสั่งซื้อน้ำหอม1เซตค่ะ
ค์
9,540 บาทค่ะ
กดไลค์กันหน่อยนะเอสโ
โอเคไหมคะ กรอบไลฟ์สดสวยค่ะ
เข้ามาสิ
ขอบคุณค่ะครูองุ่นค่ะ
รีบเข้า
เพราะว่าเราทำเป็นค่ะเราอยากใช้กรอบแบบไหนเราก็สร้างขึ้นมาเองเนาะ เห็นไหมพี่สานี่มีกรอบเยอะมาก
ไม่ถูกประเดิม อยากได้
เรียกความสุขเรียกงานเรียกออเดอร์เรียกทรัพย์มหานิยมแล้วโชคลาภฟลุกๆแล้วก็มา รวยมหารวยรวยซ้ำรวยซ้อนรวยไม่รู้จะจบจบสิ้นกับน้ำหอมของเราเนาะ6สี6กลิ่น6ความหมายนะคะ